สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นเชอรี่หวานของบ้านไร่เนาะ Yaisom ก็มาปลูกร่วมกับลิ้นจี่นี่แหละ ปลูกแซม ระหว่างต้นลิ้นจี่หลุมเก่าพี่น้องตอนแรกก็ว่าสิปลูกกล้วย ขุดหลุมไว้นานแล้วนะคะ และด้านนี้ก็คือ ต้นเนยถั่วหรือว่าพีนัทบัตเตอร์เนาะ อันนี้ก็ของบ้านไร่คือกัน ปลูกเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม อันนี้นะ ปลูกไว้ ระบบหัวน้ำพุ่ง ร่วมกับ ในสวนลิ้นจี่นี่แหละพี่น้อง รับเต็มๆเลยน้ำ1 เดือนผ่านไป กำลังแตกยอดแตกแขนงพี่น้อง พีนัทบัตเตอร์ ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงหยังเลยพี่น้องเอ้ย รอรากเขาเดินดีกว่านี้ก่อนเนาะ พามาเบิ่งเชอรี่หวานอีกละ นี่ อันนี้ก็กำลังแตกยอดพี่น้องนี่ เชอรี่หวาน อันนี้ก็ของบ้านไร่คือกัน ต้นลิ้นจี่ต้นนี้ก็ชี้ครึ่งพี่น้อง งัวน้อย หักไปครึ่งต้น